ได้วัตถุดิบมาค่ะ ปลาซาบะ เดี๋ยวจะไปทำเมนูย่าง ย่างซีอิ๊ว ทำเมนูปลาซาบะย่างซีอิ๊วเนาะ กินกับข้าวร้อนๆ ดีค่ะ มาพบกับหวานอีกแล้วนะคะ วันนี้หวานจะทำเมนูปลาซาบะย่างซีอิ๊วค่ะ ได้ปลามาจากโลตัสค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ร้อยแปดสิบเก้าบาท ก็จะมาล้างทำความสะอาดหน่อย หั่นครึ่งค่ะ แล้วก็บ้างจะเอามาย่างบนน้ำมันนิดหน่อยค่ะ เพื่อไม่ให้มันติดกระทะ หวานก็จะมาทำน้ำซอสนะคะ ใส่ทาคุมิสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายสองช้อนชาค่ะ ช้อนชาพูนเลยนะคะ คนคนคนค่ะ เคลเคลเคล คนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วเดี๋ยวหวานจะเติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อยค่ะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ปลาก็ย่างไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้หวานเติมซอสหอยนางรมเพิ่มอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สูตรใครสูตรมันค่ะ ให้กลมกล่อมขึ้นค่ะ ซอสหอยนางรมรอปลาสุกนะคะ เวลาทอดปลาก็เอาหนังลงก่อน ไฟเย็นๆ ไฟอ่อนๆ ปลาซาบะสุกง่ายอยู่ค่ะ อันนี้ก็ลงเพิ่มแล้วนะคะ หวานกลับขึ้นมาอีกด้านหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้ว แล้วเราจะทำน้ำซอส จะบอกว่าตอนทำน้ำซอสหวานลืมกดอัดไว้ค่ะ ก็คือทำน้ำซอสเสร็จแล้ว ก็เอาปลาซาบะขึ้นมาค่ะ ตักข้าวใส่จาน เรียงปลาซาบะ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำซอสราดค่ะ น้ำซอสก็เอาขึ้นเตาหน่อยนะคะ เอ่อ กวนกวนให้เหนียวเหนียวหน่อยค่ะ พอเริ่มเหนียวก็ปิดไฟค่ะ แล้วปลาก็เอาขึ้นย่างอีกที แล้วก็เอาน้ำซอสลงราดนะคะ จะได้ร้อนๆ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานค่ะ นี่ค่ะ น้ำซอสจะเหนียวหน่อย แล้วหวานก็ตักราดใส่ตัวปลา ผักก็บรอกโคลี่ ผักลวก อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ผักต้มอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีค่ะ หวานก็เลยเอามะเขือเทศมาแก้ม น่ากินไหมคะ
กินข้าวกันค่ะ
ปลาซาบะย่างซีอิ๊วเสร็จแล้ว มาชิมกัน อืมหวานหวาน
Wow.
หวานหวานเค็มเค็ม ซอส หอมซอส อร่อย เหมือน เหมือน รสชาติเหมือนร้านดังเลย อืม ไปละไปกินต่อ